สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้พาช่างมาติดประตูที่บ้านนะคะ ก็เหลือประตูใหญ่ตรงนี้ที่ยังไม่ติดนะ ประตูหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ยังไม่ติด วันนี้ติดประตูเล็กไป สี่บานค่ะ ติดประตูเล็กเป็นสี่บาน ก็มาติดประตูไว้เพราะว่าหมาเข้ามานอนค่ะ มีหมาที่ทำตัวเป็นเจ้าของบ้านอยู่สี่ตัว <laughs> มีทั้งสีแดงสีดำ ช่างวาคนเดิมค่ะ ติด นี้ห้องนอนสองบาน ห้องนอนสองห้องนะคะ ห้องแม่ห้องพี่ดิง ไหนปิดโชว์หน่อยปิดโชว์หน่อยทำงานอะไรบ้างวันนี้นะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยยืนดู
ไม่ทำอะไรเลย อืม งานง่ายมากเลย <laughs> ขี้คุยมาก <laughs> ขี้คุยมาก งานงานง่ายมากนะ ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มีบานนี้นะคะ บานนี้เข้ามาห้องครัว เขาเก็บของกันใหญ่เลย แล้วก็มีบานนี้ที่ติดไปวันนี้นะคะ นี่ออกข้างนอก โห เย็นสบายมากเลย ข้างนอกก็เหลือที่โล่ง พอได้ตากผ้านะ บันไดหลังบ้านยังไม่ทำนะคะ บันไดหลังบ้าน สูงอยู่เหมือนกัน
ให้ตังค์เหลือกี่บาทเลย
ฮะ
ให้ที่ไปซื้อแป้งกับน้ำมันสนมาทานเวลายังเหลืออยู่เลย
ตังเราไม่เหลืออะไรเหลือร้อยกว่าบาทอะยืมก่อน ยืมก่อนเดี๋ยวไปกดให้ตอนกลับ
อืม
ให้เพ่ไปซื้อมา
มันกี่บาทนะ น้ำมันสนขวดละ
ไม่รู้มันหกสิบบาทหรือว่าแปดสิบบาทแล้วก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยน้ำมันสนขวดจากบาทเฮ้ยฮะน้ำมันสนขวดจากบาท จับ แล้วไปซื้อ
ยังเหลือเวลาเดี๋ยวทาประตูให้
ซื้อน้ำมันสนกับแป้ง นี่อยู่วะ
<laughs> จ่ายจ่ายค่าแรงไปเมื่อกี้ <laughs> เอายืมยืมก่อน จ่ายค่าแรงไปเมื่อกี้ค่า
ค่าค่าบานประตูเท่าไหร่นี่
ค่าติดประตู แต่ว่าเวลายังไม่ค่ำ
แปลง ค่าสีแปลงค่าแปลงคนกระต่ายบอกค่าน้ำมันสนนะ อืม
อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ
ค่าสีด้วยค่าสีอัน
ตรงที่เป็นฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำนะ ยังไม่ติดประตูค่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อใหม่ก่อน ซื้ออีกไม่ใช่ซื้อใหม่หรอก
อะไร
ต้องเก็บตังค์ก่อน
ทินเนอร์สูตรพิเศษสำหรับ
ตรงนี้คิดจะติดแค่แบบติดมูลี่ไว้ก็พอ เพราะว่าข้างในห้องน้ำมันจะมี
อันนี้มันเป็นทินเนอร์
แยกห้องอยู่แบบนี้นะคะ เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องส้วม นี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร เป็นห้องเก็บของไปก่อน มีห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็กินข้าวตรงนู้นค่ะ
ผมก็มันไม่ใช่สี
ที่ทำไว้
เป็นเลย
ตรงนี้เป็นที่แม่สามาทำงานตอนที่ที่กกอกไฟดับ
นู่นคนละใบ ไม่เอาใบนี้ตลาด
วันนี้ก็ติดประตูบานนี้ บานออกข้างนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้
ไม่ใช่เลยแหละ
ปิด ปิดโชว์หน่อยสิ อะไร
ไม่ใช่เลยแหละมันเป็นทินเนอร์มันไม่ใช่สี
เอาหยิบมาผิดเหรอ
อืมดูอันใหม่ค่อยทา
โอ้ นึกว่ายูริเทน นี่ปิดโชว์ ตอนนี้ปลั๊กไฟก็มีแบบแค่นี้ก่อน ยังไม่ได้ขยายปลั๊กยังไม่ทำอะไรนะคะ แค่เอาไฟเข้าบ้านก่อน ยังไม่ได้เดินสายไฟ มีกุญแจแล้ว ล็อกห้องสบาย อวสานเจ้าหมาสี่ตัว
อย่าง
ยังก็เหลือข้างนอกตรงนี้
ยอมนอน
ใช่ เดี๋ยวช่างวาว่างค่อยเอาสแลนมาคุมหน้าบ้านไว้มาพันเสาบ้านไว้ค่ะ ไม่ให้มันเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาเกาขนเป็นก้อนๆเลยค่ะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่มาเฝ้าบ้านแล้ว หมาใครก็ไม่รู้ มาเป็นเจ้าของบ้านอยู่ ตอนนี้ยังไม่ถึงสี่โมงเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วติดประตูสี่บาน ก็มีกุญแจล็อก ค่อยอุ่นใจหน่อย เดี๋ยวมาคราวหน้าก็จะเอาพัดลมที่บ้านมาไว้หน่อยนะคะ เวลามาทำงานก็จะได้แบบมือ มีพัดลมไว้เปิดหน่อยตอนแรกก็ว่าทำไมมันฝืดจัง เราไม่ได้บิดนี่เอง <laughs> เราไม่ได้หมุน <laughs> นี่มันดึงออกได้เลยเหรอ มันดึงไม่ออกเหรอ ร้อนมากเลย ช่องวาทำไมกุญแจมันไม่ออกล่ะ กุญแจมันไม่ออกเหรอ เราจะเอากุญแจออกได้ตอนไหน เท่ เท่เอากุญแจออกยังไง ร้อนมากเลย เหงื่อแตกซิก จะเป็นบ้านแล้ว ดีใจจัง เอา <laughs> ไม่ เนี่ยกุญแจออกไม่ได้ ต้องทำไง เอาลองเอากุญแจออกก่อนดู ไม่ต้องผ่ากุญแจออกนะ
อืม
จะลองทำอันนี้ดู เอากุญแจออกได้ไหม ใครเอาเสียบเข้าเนี่ยต้องรับผิดชอบเลย
ออกไม่ได้ทุกตัวเลยเหรอ
ออกได้ไหมตัวนั้น ไม่ออกนะ ใช่ไหม
ได้เลยอยู่
อันนั้นออกได้ไหม มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อันนี้ออกได้
มันเป็นล็อกของมัน
ถ้าเอากุญแจออกยังไม่ได้คือยังไม่เสร็จนะ มันจะล็อกไอ้เทกับช่างวาเข้าไว้ จนกว่าจะเอากุญแจออกได้นะ <laughs>
อะไร
เราต้องเอากุญแจออกก่อนค่อยปิดล็อกหรือเปล่า แล้วเวลาเราเปิดเราค่อยพี่ ไหนลองลองหมุนล็อกข้างในก่อน หมุนล็อกข้างในแล้วปิดประตู แล้วเราค่อยเปิดไขเข้าไป แต่ว่า อันนี้ไม่ได้แกล้งกันนะ กุญแจออกไม่ได้จริงๆ <laughs> ล็อกแล้วล็อกเลยนะ ช่างวาไม่ได้กลับบ้านง่ายแน่ๆเลยวันนี้อยู่นี่แหละทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวช่วยช่างวาเอากุญแจออกก่อนนะคะ ช่วยกันเอากุญแจออกก่อน
มันเป็นล็อกอัตโนมัติ
เหรอ มันเป็นยังไงหน่อยเอาออกได้ไหมอะ เอาเหรอ
อืมนี่ไง
ไหนต้องทำยังไงนะ
นี่มันล็อก เนี่ย
เรา
ตัวนี้มันจะล็อกอัตโนมัติ
อ่า ไหนไหนปิดดูก่อน
เวลาเราจะเปิดด้านนั้นเราหมุน
ใช่ ถ้าเราอยู่ข้างใน
อืมเราหมุนขึ้นมา ถ้าเราอยู่ข้างนอกมันจะล็อกอัตโนมัติ ถ้าเราหมุนขึ้นอย่างนี้มันจะถอดกุญแจออกไม่ได้ ถ้าหมุนอย่างนี้มันถอดกุญแจออกไม่ได้
อืม
เราต้องหมุนแนวขวาง แต่มันจะล็อกเนี่ย
แล้ว แล้วเรา พอเราไขกุญแจแล้วเราเราออก เอากุญแจออกได้ยังไง
เนี่ยมันก็จะล็อก
แล้วเราดึง
หมุนแนวตรงอย่างนี้
ดึงกุญแจออกอ๋อ
อืม เราต้องหมุนแนวตรง ถ้ามันขวางอยู่อย่างนี้
อ๋อ ให้กุญแจอยู่ในแนวขวาง
ถ้าอย่างนี้มันจะออกไม่ได้
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มันก็ออกไม่ได้เราต้องให้มันได้
กุญแจอยู่แนวขวางนะเดี๋ยวลองทำดูก่อน
ไม่ ให้
อ๋อได้แล้ว
อืม แล้วเกิดไม่ได้กลับแล้วที่เอ้ย
เกือบไม่ได้กลับแล้วเกือบล็อกบ้านไม่ได้เนี่ย
เปิดประตูไม่ได้
อ้าวปิดแล้วทีนี้แล้วใครจะให้เราออก <laughs> ไปค่ะขอบคุณค่ะทุกคน เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีละนิดทีละหน่อยค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันที่นี่คือบ้านพลังรักนะบ๊ายบายค่ะ